นะฮะและตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับตั้มครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ MC Radio 95.25 FM จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ครับผม
เคยมาเจอกันครั้งหนึ่งเนาะกับซิงเกิลแรกตอนนั้น
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็มีจะรักให้รีบจองที่ตอนนั้นเรามาพูดคุยกันนะครับที่คลื่นอันนี้เป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็รวมถึงอัลบั้มเต็มด้วย
ครับผม ครับ
นะฮะจะบอกว่าตอนนี้ออกมาซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับเพลงสบายดีหรือเปล่า
ใช่ครับผม
เนื้อหายังไงบ้างครับเพลงนี้
เนี่ยเพลงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไปเจอแฟนเก่าครับผม
ครับ
และแบบว่าอยากจะชวนกลับมารักกันอีกครั้งก็เลยถามไปว่า
อืม
เฮ้ยเธอ เรากลับมารักกันอีกครั้งไหมอ่ะเราเหงาเหลือเกินอ่ะเวลาไม่มีเธออยู่เราคิดถึงมากจริงๆจริงๆความรู้สึกข้างในจริงคือโกหกอ่ะ
เออ ครับ
อยากให้ลองเล่นขำๆดูได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแซวๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ก็เลยออกมาเป็นเพลงสบายดีหรือเปล่า
ใช่ครับ
เป็นเพลงสนุกสนุกมีจังหวะเหมือนแบบว่าต่อเนื่องกับจะรักรีบจองเลยนะ
ใช่ใช่อันนี้สนุกกว่ามันกว่าไวกว่าเยอะครับ
ครับ นะฮะเนื้อแนวเพลงของเพลงนี้เป็นแนวไหนครับ
เป็น rock and roll ska ครับผม
อืมนะฮะก็แบบมีท่าตรงท่าเต้นด้วย
โอ้โหเรียกว่ายับครับ
<laughs> ท่าเต้นอะไรแบบนี้เนี่ยแบบว่าเราแบบว่าใส่เองหรือว่ายังไง
ใส่เองครับถ้าเต้นใส่เองเลยฮะ
<laughs> ตามแบบว่าตามแนวที่เป็นแบบว่า rock and roll อะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ MV ล่ะครับ
MV นี่ก็ออกมาแล้วนะครับ MV ก็จะเป็น แนวจะเห็นถึงการย้อนยุคเลยครับผมว่าทรงผมนี่ก็จะเป็นแบบว่า
ครับ
rock and roll เลย
อืม
แล้วก็จะภาพนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นรถโบราณทำให้เรา นึกถึงย้อนยุคไปถึงสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมนะฮะทรงผมนี่ใช่เลย
ใช่เลยฮะ
<laughs> นะฮะก็คือสามารถเข้าไปดูกันได้ครับใน YouTube ตอนนี้ก็มีให้ได้ชมกัน
ครับ
กับเพลงสบายดีหรือเปล่าจาก Tum Warawut ด้วยเพิ่งปล่อยออกมาให้พวกเราได้ดูกันเลย
ใช่ครับ ครับผมใช่ใช่
เมื่อวันที่ 30มกราคมที่ผ่านมา
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เราออกอัลบั้มเต็มมาละมีทั้งหมดกี่ซิงเกิลครับตั้ม
10ซิงเกิลครับผม
10เพลงกันเลยทีเดียว
ครับ
ใน10ซิงเกิลนี้มีเพลงอะไรบ้างฮะ
โอ้โหมี จะรักจนกว่าจะรู้จะรักให้รีบจอง
ครับ ครับ
สบายดีหรือเปล่าเจ้าหญิงในฝัน
ครับ
Sorry
ครับ
ผู้ชายดีๆของคุณ
ครับ
ครับผมแล้วก็บอกว่าอย่าน่ารัก
ครับ
แล้วก็ ไม่ต้องมีคำบรรยาย
ครับ อันนี้บอกมีเพลงเก่าที่นำมาร้องใหม่ด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่เป็นเพลง cover ครับ
ครับมี cover ทั้งหมดกี่เพลงในอัลบั้มของเรา
เพลง cover 3เพลงฮะ
cover 3เพลงก็จะบอกว่า7เพลงเป็นเพลงใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็มี cover อีก3เพลง
ใช่ครับผม
อันนี้คือแบบว่าทำไมเราถึงบอกว่าเลือกเอาเพลง สบายดีหรือเปล่ามาเป็นเพลงที่ปล่อยต่อจากเพลงจะรักให้รีบจอง
ก็เหมือนกับว่าเราห่างหายจากเรียกว่าอัลบั้มเราออกค่อนข้างช้า
ครับ
แล้วแฟนคลับรอคอย
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อยากจะทักทายแฟนคลับว่ายังสบายดีกันอยู่หรือเปล่าระหว่างรอผลงานอัลบั้มของเราอะไรอย่างนี้
อื
ใช่
นะครับอันนี้เราก็เลยบอกว่าออกมาทั้ง10 track ดูจากเพลงที่ cover 3เพลงเนี่ยมีเพลงของพี่เบิร์ด2เพลงปะ
ใช่ครับบอกว่าอย่าน่ารัก
แล้วก็ด้วยรักแล้ว
อ๋อเพลงเดียวครับเพลงเดียวบอกว่าอย่าน่ารักเพลงเดียว
อ๋อเพลงเดียวบอกว่าอย่างน่ารักอ๋อแล้วก็มีเพลงไม่ต้องมีคำบรรยายของมิสเตอร์ทีมใช่ไหมครับแล้วก็รวมถึงด้วยรักและปลาทูอันนี้เพลง
ครับ ใช่ครับ ของพี่มอสครับ
cover เนี่ยเราเลือกเองหรือว่ายังไง
ใช่ก็มีส่วนร่วมเลือกด้วยแล้วก็พี่ๆโปรดิวเซอร์ก็ช่วยเลือกด้วยครับ
อืมนะฮะเพลงไหนที่เราเลือกเองบ้าง
บอกว่าอย่าน่ารักผม
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มา cover
มันน่ารักดีครับเพลง ครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเอามาทำเป็นสกามน่าจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราก็เลยบอกว่าออกมาเป็นเพลงบอกว่าอย่าน่ารัก
ครับผม
นะครับที่เรามา cover ใหม่แล้วก็รวมถึงไม่ต้องมีคำบรรยายด้วยรักและปลาทู
ใช่
นะครับตอนนี้ในอัลบั้มที่จริงเพลงใหม่ที่ปล่อยไปพวกเราได้ฟังกันก็จะมีจะรักจนกว่าจะรู้ซิงเกิลแรกเลย
ครับ ใช่ครับผม
นะครับต่อด้วยจะรักให้รีบจองแล้วก็รวมถึงสบายดีหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพลงต่อไปที่คิดว่าเราจะปล่อยออกมาต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นเพลงอะไรครับตั้ม
ผมว่าน่าจะเป็นเพลงช้านะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับผม
เพลงช้าในอัลบั้มของเรามีเพลงนอกจากเพลงจะรักจนกว่าจะรู้แล้วเนี่ยมีเพลงอะไรอีกบ้าง
ครับ มีเจ้าหญิงในฝันครับ
ครับ
อยากเดินตากฝน
ครับ
Sorry
ครับ
ครับผมอย่างเนี้ย
อ๋อนี่ก็บอกว่าเพลงช้าหมดเลยเนาะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ผู้ชายดีๆนี่เป็นเพลงเร็ว
ครับเป็นเพลงป๊อปเร็วๆใสๆครับ
นะครับผมตอนนี้วางแผนกันแล้วหรือยังฮะตั้ม
วางแผงทั่วประเทศไทยแล้วครับทั้งซีดีและ DVD ครับ
โอ้โหหาซื้อกันได้ทั่วแล้วนะครับผมตอนนี้ใครที่อยากฟังก่อนใครก่อนที่แบบว่าตั้มจะปล่อยออกมาก็รีบไปซื้อเลย
ครับผม ผมว่าเอาง่ายที่สุดตอนนี้นะครับดาวน์โหลดก่อนเลยครับผมดอกจัน 1231412หรือว่าทาง
ครับ ที่ไหนฮะ
iTunes Store ครับ
ดอกจัน1231412รหัสของตั้มเลย
ครับผม
นะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง10เพลง
ใช่ครับทั้ง10เพลงเลยฮะ
แล้วก็รวมถึง iTunes Store ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับก็สามารถเข้าไปฟังก่อนโหลดได้
ใช
นะครับเป็นไงบ้างกับความรู้สึกของเราตอนนี้ออกอัลบั้มมาครั้งแรกในชีวิตละ
่ ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจมากๆแล้วก็ เป็นสิ่งที่ผมรอคอยแล้วก็แฟนๆผมรอคอยนะครับผมมันเป็น รางวัลของผมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะตอบแทนให้กับแฟนคลับนั่นคือความสุขผ่านอัลบั้มนี้ด้วยก็วันนี้มันสำเร็จแล้วก็ได้ปล่อยออกมาก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับ
นะฮะก็เลยบอกว่าต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกของการมีแบบว่าอัลบั้มแรกครั้งแรกในชีวิตนะเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับมีคนถามมาว่าอะไรเนี่ยบอกฉันหน่อยซินิยามนี้แปลว่ายังไงดีเนี่ยดีมากหรือดีพอใช้คืออะไรอ่ะ
เป็นเนื้อเพลงครับ
อ๋อเป็นเนื้อเพลงของเพลงเพลง
ครับ ผู้ชายดีๆของคุณครับ
ผู้ชายดีๆของคุณ
ใช่
อ๋อนะฮะอ่ะก็มีแบบว่าแฟนคลับแล้วก็มีเพื่อนๆส่งข้อความเข้ามาเดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาถามถึงตั้มก่อนนะครับผมตอนนี้เป็นไงบ้างมีนอกจากผลงานเพลงของเรามีผลงานอะไรอีกบ้างฮะ
ครับ ก็ปีนี้ก็จะมีผลงานทางด้านการแสดงให้รับชมกันครับผม
เป็นละครหรือละครเวทีฮะ
เป็นภาพยนตร์ครับ
เป็นภาพยนตร์เลยเรื่องอะไรครับตั้ม
อ๋อเรื่องนึงยังบอกไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวจะออกมาบอกอีกทีครับ
ของค่ายอะไรนี่ก็ยังบอกไม่ได้ใช่ไหม
ยังครับยังครับ
นะฮะก็ต้องรอติดตามกันกับการเล่นภาพยนตร์ครั้งแรก
ครับ ครับ
เป็นพระเอกเลยป่ะ
โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นครับผม ฮะ
ต้องติดตามกันใช่ไหม
ครับผม
นะครับตอนนี้พูดถึงเดอะสตาร์รุ่นน้องหน่อยเพราะว่าเห็นกำลังบอกว่ามีกำลังจะประกวดกัน
ครับก็ขอให้น้องๆนะครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะๆแล้วก็อยากให้ทำออกมาอย่างเป็นธรรมชาติทำออกมาอย่างจริงใจแล้วก็สู้ๆกับทุกปัญหาครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อืมตอนนี้ได้8คนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อ๋อยังครับยังครับตอนนี้ครับคัดภาคกลางอยู่ครับผม
ยังใช่ไหมฮะ อ๋อภาคกลางอยู่
ครับภาคกลางอยู่
นะครับอ๋อแล้วก็จะมีภาคต่อไปก็จะเป็นภาค มี
น่าจะ
เหนือเหนืออีสานใต้
ใต้ก่อนครับน่าจะใต้ก่อน
ใต้ก่อน นะฮะก็ต้องบอกว่าใครที่เห็นบางคนที่บอกว่าตามไปสมัครบอกว่าแต่ละภาคเลยของตั้มนี่สมัครที่ภาคไหนฮะ
ตั้มภาคหลักภาคใต้ครับ
ภาคใต้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะฮะก็ใครที่บอกว่าอยากจะตามความฝันเหมือนตั้มเนี่ยก็ต้องบอกว่านะก็ลองดูสักครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ครับได้ครับ
นะครับตอนนี้ก็บอกว่าคัดตัวแทนของแต่ละภาคกันอยู่ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะตอนนี้มาพูดถึงอัลบั้มของตั้มอีกรอบนึงก็คือตอนนี้อัลบั้มเต็มวางแผงเรียบร้อยแล้วทั้ง10ซิงเกิล
ครับ
นะครับอยากดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่รหัสอีกรอบนึงครับตั้ม
ดอกจัน1231412หรือว่าทาง iTunes Store ครับ
ครับผมแบบมาอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะต้องให้ตั้มแบบว่าร้องโชว์สักเพลงหนึ่งให้ฟังกันได้ไหม
เอาได้ครับผม
นะครับมาสักท่อนหนึ่งก็ได้ครับตั้มมา
ได้ครับ สบายดีหรือเปล่า ฉันนั้นแค่อยากจะรู้เธอโอเคหรือเปล่า เป็นห่วงเลยลองถามเธอดู ครับผม
อืมนะฮะและนี่คือเพลงสบายดีหรือเปล่าซิงเกิลล่าสุดด้วยมีแฟนคลับบางคนบอกว่าวันนี้ตั้มเจ็บคอ
ครับ
เหรอ
ไม่นะครับ
<laughs> เอางงมีว่าส่งมาบอกว่าดูแลกล่องเสียงให้ตั้มด้วยเจ็บอะไรอะเจ็บคอเจ็บคอไหมอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ครับยังไม่เจ็บครับยังไม่เจ็บครับ
อ๋อนะฮะ
ครับ
มาร้องเพลงเร็วไม่ได้อยากให้ร้องเพลงช้าให้ฟังสักเพลงอาจจะรักจนกว่าจะรู้ได้ไหม
ได้ เอาเพลงนี้ดีกว่าเจ้าหญิงในฝันดีกว่าครับ
อ่ามามา
ครับ ที่ฉันได้อยู่ตรงนี้ ที่ที่มีเธอเคียงข้างกัน ที่เธอเป็นเจ้าหญิงในฝันในทุกค่ำคืนที่ฉันนั้นมี ถึงใจที่เคยหล่นหายไปได้เจอเพราะเธอคนนี้จะเก็บทุกวินาทีที่เราได้รักกัน ก่อนฉัน จะตื่นนอน
น่าจะเป็นซิงเกิลต่อไปใช่ไหมที่จะปล่อยพวกเราได้ฟังกันหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับต้องลองติดตามดูนะครับ
<laughs> นะครับและนี่คือเจ้าหญิงในฝันของตั้มด้วยลองให้ฟังแบบว่าก่อนที่เพลงจะบอกถูกปล่อยมาพวกเราได้ฟังกันด้วยนะแต่ตอนนี้อัลบั้มบอกว่าออกแล้วไงก็บอกว่าไปหาซื้อกันได้นะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ
วางแผงกันแล้วตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะ
เอาวางแผนไปตั้งแต่23แล้วครับผม
23 มกราคม
ใช่ฮะ
นะครับตอนนี้ก็สามารถไปแบบจับจองเป็นเจ้าของได้หรือว่าใครที่อยากได้ซิงเกิลไหนก็สามารถดาวน์โหลดได้ก่อนใคร
ใช่ครับ
นะครับอ่ะช่วงนี้ให้ตั้มฝากผลงานอีกรอบนึงครับ
ครับฝากผลงานด้วยนะครับฝากสบายดีหรือเปล่านะครับทั้งเพลงและอัลบั้มด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากให้ซื้อของแท้ของจริงนะครับผม บอกเลยว่าการทำงานยากลำบากจริง
ครับ
นะฮะผมก็ดาวน์โหลดได้แล้วดอกจัน1231412หรือว่าทาง iTunes Store ครับผมติดตามผลงานของตั้มได้ทาง Exact Music นะครับใน Instagram และ Facebook นะครับผมส่วนMV นะครับติดตามได้ทาง Exact Channel ใน YouTube ครับ
ไอจีส่วนตัวล่ะ
ID ส่วนตัวตั้ม idol _ts9 ครับ
ตั้มไอดอล _th9
ครับผม
ตั้มไอดอลนี่มาจากTo Be Number One Idol <laughs> อ้าวก็พี่ก็เราเคยคุยกันแล้วอะนี่ลืมกันแล้วใช่ไหมเนี่ยสมุทรสาครนะฮะ
ใช่ใช่พี่รู้ได้ไงอ่ะ อ๋อ ไม่ลืมแต่
<laughs> นะไปนึกนะครับก็คือเข้าไปได้ที่อะไรนะตั้มอะไรนะ
ตั้มไอดอล
ตั้มไอดอล
_ts9
นะครับตั้มไอดอล _th9 โอเคเดี๋ยวเข้าไป
ครับผม
follow ทักทายกัน
ได้ครับได้ครับ
นะครับผมวันนี้ขอบคุณตั้มด้วยนะครับที่แบบว่าให้เกียรติมาพูดคุยกันในรายการนะครับก็มีโอกาสซิงเกิลต่อไปหรือว่าผ่านมาสมุทรสาครผ่านไปราชบุรีบ่อยไหมทางเส้นนี้เนี่ย
ครับ ครับ อ๋อสมุทรสาครช่วงนี้ไม่ได้ผ่านเลยครับช่วงนี้ถ้ากลับเข้าผ่านทางนครปฐมครับเพราะถ้าไปทางสมุทรสาครเข้าราชบุรีไม่ได้ครับตอนนี้
อ๋อ อ้าวเหรอ
ครับผมติดแยกวังมะนาวนิดครับผม
<laughs> อ๋อ อ๋อโอเคยังไงก็แบบว่ามีโอกาสผ่านมาแถวนี้เนี่ยก็มาทักทายกันที่คืนนะครับตั้ม
ได้ครับนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
และนี่คือหนึ่ง